วิญญาณปัจจยา นามรูปัง วิญญาณปัจจัยนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง นามรูปปัจจัยสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส สลายตนะปัจจัยผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา ผัสสะปัจจัยเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เวทนาปัจจัยตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง ตัณหาปัจจัยอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภโว อุปาทานปัจจัยภพ ภวะปัจจยาชาติ ภพปัจจัยชาติ ชาติปัจจยา ชรา มรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสาสัมภวันติ ชาติปัจจัย ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะเกิดขึ้น เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ
สมุทโยโหติ เป็นอันว่า
ทั้งหมดกองทุกข์เกิดได้มี อวิชชายะตะเววะ อาเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ อวิชชานั้นนั่นเทียว ไม่เหลือจางคลายดับสังขารดับ
สังขาระนิโรธา
วิญญาณนิโรโธ
สังขารดับ วิญญาณดับ
วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโธ
วิญญาณดับนามรูปดับ
นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโธ
นาม
นามรูปดับ สฬายตนะดับ สฬายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ สฬายตนะดับ ผัสสะดับ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ ผัสสะดับ เวทนาดับ เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เวทนาดับ ตัณหาดับ ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ ตัณหาดับ อุปาทานดับ อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ อุปาทานดับ ภพดับ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ ภพดับ ชาติดับ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสานิรุชฌันติ ชาติดับ ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหติ เป็นอันว่าทั้งหมด
ทั้งหมด
กองทุกข์ดับได้
ได้มีสาธุค่ะ สวัสดีค่ะน้องนาสวัสดีน้องนวล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะทำสมาธิกัน โอเค